แสบในในท้องอะค่ะปวดแล้วก็เหมือนก็มีอาการขึ้นไส้ด้วยไปหาหมอตอนแรกก็หาหมอทั่วไปก่อนนะคะเขาก็แนะนําบอกว่าให้เอายากลับมากินก่อนแต่แบบไม่ทันถึงอาทิตย์แต่คะต้องไปอีก <Ref uge es> อมไม่ดีขึ้นเขาก็เลยแนะนําไปหาหมอเฉพาะทาง คือที่ว่าเฉพาะทางพวกโรคพวกลำไส้พวกกระเพาะโดยตรงนะคะอ๋อเพื่อทําการตรวจใช่อ่าแล้วแล้วได้ไปหาไหมฮะไปค่ะตอนแรกไปคือเขาก็จะเป็นแบบให้กืนแป้งก่อนอว่าสงสัยจะเป็นจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ประมาณประมาณสามสี่เดือนเขาก็นัดให้ไปเอายาอยู่ประจำมาค่ะครับแล้วประมาณสักสามสี่เดือนเนี้ยเขาก็ให้อุลตราซาวอีกอเห็นอะไรบ้างฮะเขาก็บอกเป็นแผลในกระเพาะขนาด ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ประมาณ2จุดหรือ3จุดประมาณนี้ค่ะโอ้แต่ประมาณ2จุด3จุดเลยแต่คือแต่ละจุดไม่ใหญ่มากเร็จแล้วใครมาบอกครับว่าบิมมันจะช่วยได้อืมพอดีมีเพื่อนที่ทําอยู่ตรงนี้อะค่ะค่ะเขาก็แนะนําก็ลองทานเช้าสองเย็น2อะค่ะสีเขียวค่ะสีเขียวอยู่นานแค่ไหนคระประมาณสองสามอาทิตย์ก็รู้แล้วว่าแบบเราทานเผ็ดได้แล้วพอทานเข้าไปแล้วก็ดีขึ้นค่ะ ทั้งๆที่ลดจัดก็ยังทานได้ได้ก็ทานปกติทานไม่ตรงเวลาก็ดีขึ้นเอ๊ะจะทำให้เสียนิสัยไหมครับอาานพิเชษครับก็ประทังประทังไปหน่อยก็ดีนะผมว่าพอกินเข้าไปเนี่ยอาการของเธอเนี่ยดีขึ้นเร็วกว่าการที่เขาใช้ยาใช่ค่ะเขาเพราะการออกฤทธิ์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันต่างกันกับที่ยา ยาเขารักษาอาการที่ปลายเหตุอของเราไม่ได้ทําอย่างนั้นนะครับเวลาเป็นแผลในกระเพาะเนี่ยมันเป็นแผลอยู่แล้วมีอาการอักเสบอยู่นะครับผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปแล้วมันก็จะไปปรับระดับเม็ดเลือดขาวนะฮะที่ไปหลังสารที่ทําให้เกิดการอักเสบเนี่ยลดน้อยลงอืไปหลังสารอีกตัวหนึ่งซึ่งทําให้ไปกดการหลังสารที่ทําให้เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นนะฮะคือวิธีการอย่างเนี้ย ร่างกายได้มีการปรับระดับการสร้างภูมิคุ้มกันครับนะบอย่างธรรมชาตินะครับเพราะเราจะค่อยๆรักษาแผลรักษาอาการอักเสบไปเรื่อยๆด,ยด้วยตัวเราเองแต่ข้อแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์ของบิมกับยาครับอาจจะมีตัวหนึ่งก็คือว่าในออเปอเรชันบิมสีเขียวเนี่ยมันมีสารซึ่งสามารถที่จะไปฆ่าเชื้อ เอเ i โคแบคเตอร์ไพลโรไลซึ่งไปเกาะกินผนังลำไส้อยู่ใช่ไหมอาจารย์ซึ่งจะทำให้เกิดการทำให้มีอานอักเสพที่ลำไส้อยู่ตลอดเวลาเป็นแผลเป็นแผลอยู่ตลอดเวลาโร<อ>คกระเพาะอาหารทั้งหลายแหละโรคกระเพาะลำไส้เมื่อมีเชื้ออยู่เนี่ยครับมันก็จะกลับมาเป็นอยู่เรื่อยๆแหละกินยาลดกรดอะไรเนี่ยถ้าหากไม่ฆ่าเชื้ออยู่ตรงนี้วันนีคืนดีมันก็เป็นอีกแต่ แคปซูลที่เราใช้เนี่ยมันจะจัดการกับเชื้อนี้ชัดเจน